สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มีข่าวจะมาบอกกันนะคะ ก็คือว่าเรากำลังจะเปลี่ยนชื่อช่องนะคะ จากสลิสาเปี่ยมปานนะคะ เป็นเอมอัน CHANNEL นะคะ ซึ่งเอมอัน CHANNEL เนี่ยมาจากชื่อเล่นของเรานะคะ แล้วก็อันเนี่ยเป็นชื่อของน้องนะคะ น้องชื่อว่าอันดานะคะ แล้วก็ไม่เปลี่ยนถ้าไม่เปลี่ยนเย็นนี้ก็น่าจะเป็นเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ เร็วสุดเนาะ แล้วก็ <coughs> เราจะเริ่มทำคลิปสอนต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสอนทำแป้นพิมพ์ สอนทำนู่นนี่นั่น อาจจะมีทำคลิปกินบ้างบางวันนะคะ แล้วก็คลิปเนี่ยจะปล่อยทุกวันเสาร์นะคะ ทุกวันอังคารกับทุกวันเสาร์นะคะ ก็คือว่าจะสลับกันไปนะคะ จะปล่อยเฉพาะวันอังคารและวันเสาร์นะคะ ต่อนะคะก็คือว่าอาจจะทำคลิปที่มีแบบเอาคนใน TikTok อะค่ะมาโหวตกันว่าคุณจะเลือกใครระหว่างคนนี้กับคนนี้นะคะ ก็จะมี2คนนะคะ ให้ทุกคนได้เลือกนะคะ แล้วก็อยากให้ทำใครนะคะ สามารถเม้นบอกกันได้ในช่อง YouTube นะคะ ตอนนี้ลงไปแล้ว2คนนะคะ ก็คือมีพี่นนท์ AC กับพี่ไนนะคะ พี่ใช่ค่ะ ก็ถ้าทุกคนอยากให้ทำใครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะทำได้หมดเลยค่ะ บ๊ายบาย